ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว ธนาคารออมสินปล่อยสินเชื่อผ่าน TikTok จี เอส บี Money เก้า เก้า สาม คิดจะกู้เงินออนไลน์อาจกลายเป็นเหยื่อ อย่าง TikTok จี เอส บี Money เก้า เก้า สาม นี้ ก็ไม่ใช่ TikTok ของธนาคารออมสิน และทางธนาคารออมสินก็ไม่ได้มีนโยบายปล่อยสินเชื่อผ่านสื่อออนไลน์ใดๆทั้งสิ้น จึงขอเตือนประชาชนให้ระมัดระวัง เพราะปัจจุบันมีมิจฉาชีพที่ได้ทำการแอบอ้างนำตราสัญลักษณ์ และชื่อของธนาคารออมสิน ไปใช้ในการยิงแอดโฆษณา และใช้เป็นรูปโปรไฟล์โดยไม่ได้รับอนุญาต ดังนั้นหากพบเจอบัญชี TikTok อื่นใดที่อ้างว่าเป็นของธนาคารออมสิน แต่ไม่ได้ใช้ชื่อว่า แอท จี เอส บี Society และไม่มีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้ารับรองตัวตนหลังชื่อบัญชี โปรดระวังไว้ว่า บัญชีเหล่านั้นอาจเป็นบัญชีที่มิจฉาชีพสร้างขึ้น เงินกู้หลอกลวงอย่าหลงกลง่ายๆ ตรวจสอบข้อมูลโดยธนาคารออมสินกระทรวงการคลัง